เมื่อใจไม่รู้ว่าต้องการอะไร ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
บางครั้งในชีวิตนะครับ เราอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเขาวงกตที่มืดมืดมนหน่อย
ค่ะ เหมือนไม่รู้ทางออก
ไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ เคยมีความรู้สึกแบบนี้แวบเข้ามาในใจไหมครับว่า เออเรากำลังหลงลืมตัวเองอยู่หรือเปล่า
เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้กับหลายคนเลยค่ะ มันอาจจะค่อยๆ คืบคลานเข้ามานะ จนเราอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ
ครับ
สัญญาณแรก ๆ ที่อาจจะเริ่มชัดเจนขึ้นมาก็คือ การที่เราเริ่มยอมรับในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรานะคะ โดยไม่รู้ตัว
ยอมรับในสิ่งที่ไม่ใช่หมายถึงเอ่อการใช้ชีวิตตามที่คนอื่นอยากให้เป็น หรือว่าทำในสิ่งที่สังคมบอกว่าดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ลึกๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการแบบนั้นจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นการเลือกเดินตามทางที่คนรอบข้างคาดหวัง หรือพยายามเป็นในแบบที่คนอื่นเออยอมรับ
อืม
จนเราค่อยๆ สูญเสียความสุขที่เคยมีไปอะค่ะ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณแรก ๆ เลยที่บอกว่าเรากำลังถอยห่างจากความเป็นตัวเอง
แล้วถ้าไม่ใช่การเดินตามทางคนอื่นไปเรื่อยๆ แบบนั้น อะไรล่ะครับ คือสิ่งที่เรากำลังตามหา หรือว่าต้องการจริง ๆ กันแน่
นั่นก็นำมาสู่สัญญาณที่สองค่ะ ซึ่งก็เห็นได้บ่อยมาก ๆ เลยนะ ในยุคนี้
ครับ
คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอย่างต่อเนื่องค่ะ
อ๋อ อันนี้ชัดเจนเลยครับ พอเรามองเห็นชีวิตคนอื่นที่ดูเหมือนจะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จไลฟ์สไตล์
ใช่ค่ะ หรือสิ่งของที่เขามี
เราก็อดไม่ได้จริง ๆ ที่จะหันกลับมามองตัวเอง แล้วก็รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกด้อยค่าลงไป
ถูกต้องเลยค่ะ การเปรียบเทียบแบบนั้นมันเหมือนเรากำลังค่อยๆ ทิ้งตัวตนของเราไว้ข้างหลังนะ
อืม
ความมุ่นใจก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ความสุขก็จางหายไปด้วย
เพราะมัวแต่มองออกไปข้างนอก
ค่ะ จนลืมคุณค่าที่เรามีอยู่ข้างในตัวเราเอง
จริงด้วยนะครับ การเปรียบเทียบมันบั่นทอนความรู้สึกเราได้มากจริง ๆ แต่ถ้าการเปรียบเทียบเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหา แล้วเราจะหาทางออกให้ตัวเองได้ยังไงล่ะครับ
ซึ่งก็นำไปสู่สัญญาณที่ สาม ที่อาจจะลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะคะ
ครับ
คือการไม่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ
การไม่รู้จักตัวเอง
ค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารมากมายเหลือเกินที่ไหลเข้ามาหาเราตลอดเวลา เราอาจใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรับรู้เรื่องราวภายนอก
จนเราลืมที่จะหันกลับมาเอ่อสำรวจโลกภายในของตัวเองไปเลย
ใช่ค่ะ
มัวแต่สนใจว่าคนอื่นคิดอะไร รู้สึกยังไง ใช้ชีวิตแบบไหน
อือฮึ
จนไม่มีเวลา หรืออาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่า ต้องถามใจตัวเองจริง ๆ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่
ใช่เลยค่ะ และบางทีนะคะ สัญญาณที่อาจจะทำให้เรารู้สึกกังวลใจมากที่สุด ก็คือเมื่อเราตระหนักขึ้นมาว่า
ว่า
เราไม่รู้จริง ๆ ว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไร หรืออะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับเราอย่างแท้จริง
โห ฟังดูน่ากังวลนะครับ แล้วแล้วเราจะกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง ค้นพบสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับเราได้ยังไงบ้างครับ
คำตอบอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดนะคะ
ครับ
นั่นคือการหยุดพักค่ะ และให้เวลาในการอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง
การหยุดพัก
แต่การหยุดพักในที่นี้ไม่ใช่แค่การพักผ่อนทางกาย หรือว่านอนเฉยๆนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่พักผ่อน แต่เป็นการหยุดเพื่อทบทวนตัวเองอย่างตั้งใจใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เป็นการกลับมาฟังเสียงข้างใน กลับมาถามตัวเองว่า อะไรทำให้เรามีความสุขจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เราหลงไหล หรือคุณค่าที่เราอยากยึดถือไว้ในชีวิต
ใช่เลยค่ะ คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สำรวจความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมันนะคะ
ครับ
ลองอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆ ทั้งสุขและทุกข์ ลองกลับไปทำในสิ่งที่เคยรักดู
อืม
หรือลองทำสิ่งใหม่ ๆ ที่อยากทำมานานแล้ว การค่อยๆ กลับมาเชื่อมต่อกับความรู้สึก แล้วก็ความต้องการข้างในนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราพบความสุขที่แท้จริงจากข้างในตัวเราเอง
พอเรากลับมาเป็นตัวของตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น ชีวิตก็จะค่อยๆ กลับมามีพลัง มีความหมาย
ใช่ค่ะ
มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นอีกครั้ง
ใช่ค่ะ และชีวิตก็จะกลับมาเติมเต็มเราได้อีกครั้ง
ฟังดูดีมากๆเลยครับ แต่การเดินทางเพื่อค้นหาแล้วก็กลับมาเป็นตัวเองนี้ คงต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ
ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรือว่าสมบูรณ์แบบในทันที ขอเพียงแค่เราค่อยๆก้าวเดินไป
ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การอ่อนโยนกับตัวเองในทุกย่างก้าวที่เราเดินไปนะคะ
ครับ อ่อนโยนกับตัวเอง
อยากให้จำไว้เสมอค่ะ ว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ แม้ในวันที่เรารู้สึกสับสนหรือหลงทางไปบ้าง
อืม
แสงสว่างและความหวังยังคงอยู่ในตัวเราเสมอนะคะ รอเพียงแค่เราจะหันกลับมามอง แล้วก็ดูแลหัวใจตัวเอง
ครับผม แล้วคุณผู้ฟังทุกท่านล่ะครับกำลังรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกคล้าย ๆ แบบนี้ไหมครับ ลองแบ่งปันความคิดเห็นหรือเรื่องราวของตัวเองในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ เราอยากรับฟัง
คำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ
ครับ
เราพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางเล็ก ๆ ตั้งแต่วันนี้เลยหรือยังคะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ